นับเป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่ที่สังคมเฝ้าจับตากับกรณีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ดารานักแสดงชื่อดังพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ดท่าเรือพิบูลสงครามระหว่างล่องเรือกับเพื่อนๆจนกระทั่งมาพบศพเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาล่าสุดมีการเผยคลิปจากกล้องวงจรปิดอีกมุมขณะที่กลุ่มเพื่อนแตงโมได้ขับเรือเข้ามาเติมน้ำมันโดยนายภัสวุฒิผู้ดูแลร้านเปิดให้เช่าเจ็ตสกีพร้อมคลิปกล้องวงจรปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาที่มีปอได้ขับเรือเข้ามาขอความช่วยเหลือให้เติมน้ำมันให้เพราะน้ำมันที่เรือหมดและในเรือมีกันทั้งหมด ห้า คนชาย สาม คนหญิง สอง คนซึ่งมีแตงโมนิดาอยู่บนเรือด้วยโดยนายภัสวุฒิระบุว่าเหตุการณ์ตอนนั้นก็ปกตินะครับก็มีการถ่ายรูปอะไรกันมีการกินไวน์กินอะไรกันโดยปอเป็นคนขับเรือก็มีการส่งไวน์ให้กินกันทุกคนแต่ยังไม่เห็นใครมีอาการเมาเพราะเหมือนกับว่าพอเติมน้ำมันให้ทางปอเขาก็เริ่มเปิดขวดเริ่มกินกันปกติทางเจ้าของเรือจะมาเติมที่นี่ครั้งสองครั้งแต่ตนก็เพิ่งจะมาเห็นเหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เองเหมือนกันและเมื่อช่วงเย็นวันนั้นก็ยังเห็นแตงโมอยู่เลยและก็มารู้จากข่าวว่าแตงโมตกน้ำและมีคนมาช่วยกันตามหาซึ่งในวันนั้นทั้งห้าคนไม่มีใครใส่เสื้อชูชีพเลยตัวเสื้อชูชีพนั้นจะมีอยู่ใต้เบาะในเรือทุกลำแต่วันนั้นทุกคนดื่มไวน์กันหมดแต่ก็ไม่เห็นมีใครใส่เสื้อชูชีพโดยหลังจากนั้นพอเติมเสร็จก็ปลดเชือกแล้วก็ออกไปทางตัวเมืองเลยพอตนมาทราบข่าวการเสียชีวิตก็ตกใจคิดว่าทำไมต้องเป็นเขาด้วย